Ford EcoSport ปี สองพันสิบหก นะฮะ ได้ปีใหม่ๆมาเลยนะฮะ บอดี้เดิมสวยหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่เคยแก๊สนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามไม่มีชนหนักนะฮะ ได้ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าเดิมๆนะฮะ ฝาหน้าน็อตไม่ขยับนะครับ พี่ๆทุกคนนะฮะ เครื่องเกียร์ใช้งานดีปกติไม่มีสะดุดเลยนะครับ ช่วงล่างยางพร้อมใช้งานนะฮะ ใครได้ไปก็คือพร้อมใช้งานได้เลยสีไม่ต้องเก็บนะครับ นี่นะฮะล้อเดิมของเขาเลยนะฮะลายสวยมากนะฮะล้อแม็กนะครับมากับตัวรถเลยนะครับบอดี้สวยเม็ดอาร์คเม็ดสปอร์ตประตูอยู่ครบเลยนะฮะคุณลูกค้าทุกคนใครได้ไปหรือใครหาอยู่นะฮะคุ้มค่าแน่นอนเรามาดูด้านหลังกันนะฮะด้านหลังนะครับเป็น ประตูแบบห้าประตูนะครับอ่ามีที่เก็บสัมภาระกว้างขวางนะครับด้านหลังพับเบาะได้นะครับ นี่นะฮะโฉบเฉี่ยวนะฮะด้านหลังก็เดิมนะไม่มีชนหนักรางน้ำเดิมๆเลยนะครับ ช่วงล่างหนึบๆไม่มีกึบไม่มีกับนะฮะทุกคนเรามาดูกันนะครับ โครงสร้างสวยสีสันสวยงามนะครับรถได้มา สดๆร้อนๆนะฮะมาดูภายในกันนะฮะภายในเป็นโทนสีดำเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้แอร์เย็นฉ่ำๆพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ นี่ภายในดำเบาะผ้านะฮะดูสปอร์ตนะฮะให้ความ สปอร์ตแล้วก็ดูแลง่ายนะฮะสีดำนะฮะ สะอาดสะอ้านนะฮะด้านบนนะฮะเพดานฝ้าก็นะครับสวยงามไม่มีรอยขีดไม่มีรอยเขียนนะครับเบาะด้านหลังไม่ฉีกไม่ขาดไม่อับไม่เหม็นนะครับไม่มีขนติดนะครับ ห้องเครื่องสวยงามนะฮะเครื่องเดิมๆนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะพี่ๆนะครับทุกคน นะครับตัวนี้นะฮะเสนอขายราคาเงินสดนะฮะ Ford EcoSport ปี สองพันสิบหก นะฮะใครอยากได้เอาไปเลยราคาเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผม ใครอยากดูรถก็รีบมาดูได้เลยครับ